สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ คลิปนี้มาช้อปปิ้งผ้าไหม สามตะกอสีเคมีขนาดหนึ่งร้อยคูณสองเมตรทุกผืนนะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย ส่ง หกสิบ บาทเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท รวมส่งยังไม่อาบน้ำยา ถ้าเกิดว่าต้องการเสริมบริการนะคะ ให้คุณผู้ชมเลือกได้ แปดสิบ บาท แล้วก็เย็บริม เพราะว่ามีบางท่านไม่ชอบการอาบน้ำยาชอบไปสะสมไม่บังคับนะคะ อันดับแรกคุณผู้ชมต้องจดเบอร์ไกด์แพท เพราะว่าไกด์แพทจะไม่ตัดต่อนะคะ ไม่สบายสองวันนี้ ขออนุญาตพักก็คือให้คุณผู้ชมจดเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามเบอร์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่ ทั้งหมดนี้ สิบ สิบ กว่าผืน ชมให้จบคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจให้ชมนานๆ ช่องนี้ไกด์แพทเป็นใคร และคุณผู้ชมจะไว้ใจได้ค่ะ ส่งทั่วไทยมากกว่า สาม ปี แล้วก็ สี่ร้อย กว่าผืนนะคะ ไปช้อปปิ้งผืนที่หนึ่งกันเลยค่ะนะคะ เบอร์หนึ่งนี่ เบอร์หนึ่งนะคะ เป็นเชิงช้าง เบอร์หนึ่งคลิปนี้นะคะ ออกอากาศวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ไกด์แพทใส่เสื้อสีเหลือง เชิงบน เชิงล่างเป็นบายสีแล้วก็ช้างนะคะ ประกาศรอบท้องผ้าสีดำแบบนี้สำหรับเบอร์หนึ่งนะคะ ให้ชมแค่นี้นะคะ ไม่คลี่เนาะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ต่อไปเป็นเบอร์สองค่ะ ลายขอเจ้าฟ้า โทนสีฟ้าออกเทานะคะ เบอร์สองค่ะ นี่คือเบอร์สองนะ เชิงล่างจะเป็นแบบนี้ นี่คือเบอร์สองค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยสำหรับลายนะคะ สามตะกอสีเคมีค่ะ ต่อไปเบอร์สามค่ะ เบอร์สาม เบอร์สามท้องผ้าเป็นสีดำเป็นลายนาคีนะคะ เชิงบนเป็นเชิงบนคู่นะคะ มีช้างสำหรับเบอร์สามนี้ นี่นะคะ สวยไหม สวยแน่นอนค่ะ ต่อไปเบอร์สี่ค่ะ เบอร์สี่นะคะ เบอร์สี่ท้องผ้าเม็ดมะขามค่ะ ท้องผ้าเม็ดมะขาม นี่ค่ะ เป็นลายนาคน้อย เชิงบนเชิงล่างช้างคู่สำหรับเบอร์สี่นะคะ เบอร์สี่ ต่อไปเบอร์ห้าค่ะ เบอร์ห้าเขียวเหนียวซับนะคะ เขียวเหนียวซับใส่แล้วรวย ใส่แล้วสวยนะคะ เบอร์ห้า นี่ค่ะ เบอร์ห้า เบอร์ห้านะคะ ต่อไปเบอร์หก ต่อไปเบอร์หกนะคะ เบอร์หกอ่าเดี๋ยวด้านนี้จะเป็นด้านล่างนี้จะเป็นด้านบนเบอร์หกนะคะม่วงค่ะ เบอร์หกค่ะ นี่ค่ะเบอร์หก เบอร์หกสวยไหมคะเบอร์หก เบอร์หกนะคะ ต่อไปเบอร์เจ็ดค่ะ เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดนะคะเชิงบนเชิงล่างต้นสนหัวใจเบอร์เจ็ดเป็นร้อยดาวค่ะ เบอร์เจ็ดนะคะ นี่เลยค่ะ เบอร์เจ็ด นี่ค่ะเบอร์เจ็ดค่ะ ต่อไปเบอร์แปดค่ะ ต่อไปเบอร์แปดนะคะ ต่อไปเบอร์แปด นี่นะคะเบอร์แปดเขียว นี่นะคะเบอร์แปด เบอร์แปดนะคะ ต่อไปเบอร์เก้า เบอร์เก้าทอเครือสมอค่ะ เบอร์เก้าทอเครือสมอ ม่วงค่ะเบอร์เก้า สวยมากผืนนี้ เบอร์เก้า นี่คือเบอร์เก้านะคะ เบอร์เก้า เบอร์เก้า ต่อไปเบอร์สิบค่ะเป็นโฮปะนะ เบอร์สิบโฮปะนะค่ะสวยมากเขียวเหนียวซับ โฮสรินนะคะมีหลายแบบนี่โฮปะนะทอแบบโฮปะนะนะคะ เบอร์สิบค่ะ นี่ ต่อไปเบอร์สิบเอ็ดค่ะเบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ดจะเป็น สีเม็ดมะขามนะคะแล้วก็เป็นลายเต่าน้อยค่ะ เบอร์สิบเอ็ด นี่สวยไหม นี่ค่ะเต่าน้อย เบอร์สิบเอ็ดนะคะสวยมาก เบอร์สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปเบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองค่ะ เบอร์สิบสองก็โฮสุรินนะคะโฮปะนะเบอร์สิบสองมีเชิงบน มีเป็นตีนสิ้นนะคะเบอร์สิบสอง โฮปะนะ นี่ สวยมากนี่ค่ะโฮปะนะ สิบสองต่อไปสิบสาม สิบสาม สิบสามเป็นลายเต่างับค่ะ เบอร์สิบสามเต่างับท้องผ้าเม็ดมะขาม นี่ค่ะ เต่างับ สวยมาก เบอร์สิบสาม ต่อไปเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่นะคะ เบอร์สี่นาคีแต่เป็น เบอร์สิบสี่นะคะนาคีแต่เป็นสีงาช้างค่ะ เบอร์สิบสี่ค่ะ สวยไหมสวยไหมเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่นะคะ ต่อไปเบอร์สิบห้า เบอร์สิบห้าประตูวังค่ะ เบอร์สิบห้าประตูวัง อ่า ใครสนใจนะคะเบอร์สิบห้าประตูวัง นะคะ เบอร์สิบห้าประตูวัง ต่อไปเบอร์สิบหก เบอร์สิบหกค่ะ อ่าร้อยดาวร้อยดาวท้องผ้า ดำนะคะร้อยดาวท้องผ้าดำ เบอร์สิบหกท้องผ้าดำร้อยดาว ท้องผ้าดำแบบนี้ แบบนี้นะคะ แบบนี้ อ่า ต่อไปเบอร์สิบเจ็ดผืนสุดท้ายค่ะ เบอร์สิบเจ็ดผืนสุดท้าย เบอร์สิบเจ็ดผืนสุดท้ายนาคีค่ะ เบอร์สิบเจ็ดนะคะกลับหัว <laughs> เบอร์สิบเจ็ดนาคีค่ะผืนสุดท้ายท้องผ้าดำค่ะ เบอร์สิบเจ็ดนะคะ นี่เลย จบแล้วค่ะสนใจเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่สิบเจ็ดผืนค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า รับซาลาเปาหนึ่งก้อนด้วยนะคะ นะคะแล้วก็รีบโทรมาบอกว่าแกแพทย์สวมเสื้อสีเหลืองนะคะเบอร์อะไรแล้วก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทรวมส่งสำหรับคุณผู้ชมที่ส่งทั่วไทยถ้าเกิดว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวและจังหวัด อะไรนะพื้นที่ห่างไกลจะมีค่าใช้จ่ายสำหรับเก็บเงินปลายทางเริ่มต้นที่หกสิบ บาทคลิปนี้ลาไปแล้วไม่ตัดต่อไม่สบายค่ะคิดว่าคุณผู้ชมจะชอบถ้าเกิดว่าชอบกดถูกใจให้ด้วยแล้วก็รับสายเองติดต่อคุณผู้ชมเองไม่มีใครแล้วก็ไม่มีใครแอบอ้างไปได้เพราะว่าแกแพทย์ประสานงานเองทุกอย่างจัดส่งเองนำไปอาบผ้าไหมเองแล้วก็นำไปเย็บริมร้านค้าเพราะฉะนั้นไม่มีมิจฉาชีพที่จะนอกเหนือจากไกด์แพทย์คลิปนี้ลาไปแล้วให้มั่นใจก่อนค่ะว่าคุณสนใจไกด์แพทคุณชอบไกด์แพทคุณประทับใจในช่องนี้แล้วคุณค่อยซื้อลาไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย